สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ ในวันที่ สิบสาม ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นวันที่ก่อนวาเลนไทน์หนึ่งวัน วันที่ สิบสาม ก็มีโอกาสได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ ในวันก่อนวาเลนไทน์หนึ่งวันนะครับ ซึ่งวันนี้มีผู้คนเข้ามาจับจ่ายดอกไม้ดอกกุหลาบ มอบความรักให้แก่คนที่เป็นที่รักของแต่ละคนนะครับ มาซื้อกุหลาบซื้อ เพื่อไปมอบให้กับคนพิเศษของแต่ละคน วันนี้ก็มีคนเข้ามาที่นี่ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ กันคึกคักมากมายเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันนะฮะว่าศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ในวันก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนี่มีอะไรให้เลือกหาเลือกช็อปกันบ้างนะครับ
งาน decorate design แล้วแต่เจ้าของบ้านนะคะ
ก็มีดอกไม้ที่เป็นเทรนของ
จะเฟซ
วาเลนไทน์มากมายเลย ทุกร้านจะขึ้นช่อกันเกือบทุกร้านนะครับ มีให้เลือกสรรเลือกชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสำหรับในเทศกาลวาเลนไทน์นี้นะครับ ผู้คนก็มากันคึกคักเลยทีเดียวนะสำหรับวันนี้นะครับศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใดๆนะครับ ก็มาเลือกหาเลือกชมสินค้าที่นี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆ ทุกเทศกาลเราก็มีให้ท่านผู้ค้าเลือกชมเลือกหาเลือกซื้อกันได้ครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ที่นี่นะครับ ในวันที่ สิบสาม นะฮะก็มีผู้คนมาซื้อดอกกุหลาบช่อเพื่อไปมอบให้กับคนรักกันเยอะแยะมากมายนะฮะคึกคักเลยสำหรับวันนี้ เมื่อตรุษจีนที่ผ่านมาคนก็คึกคักเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ก็มีคนเข้ามาหาดอกไม้กันเพื่อไปมอบให้กับคนที่รักกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสังเกตได้นะคนจะเข้ามาเยอะนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ที่จอดรถเรามีบริการให้ สี่ห้าลานด้วยกันสำหรับที่จอดรถสำหรับ ลูกค้าที่จะมาที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นี้มาเลือก ซื้อดอก กุหลาบหรือช่อดอกไม้ที่จะไปมอบให้กับคนรักของเราในวันวาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มาเลือกหาเลือกช็อปกันได้เลยที่นี่มีทั้งราคาย่อมเยาและราคา หรูๆราคาพิเศษเราก็มีให้เลือก ช็อปเลือกชมกัน ได้อย่างจุใจเลยทีเดียวนะ อันนี้สีแดงสด สีขาว มอบความรักบริสุทธิ์มอบ ความรักที่ อมตะ นิรันดร์การสีแดงนะฮะ อันนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อันนี้ราคา หลายหลากให้เลือกสรรกันครับราคาสองร้อย สามร้อยก็มีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านที่จะหาดอกไม้ ดอกช่อไปให้กับคนที่รัก อันนี้กำลังจะจัดช่อ ดอกแรกได้ลงไปแล้วนะครับสีขาว นี่ อันนี้กำลังจะเริ่มนี่ก็สั่งจองไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อทำที่หน้าร้าน
อ๋อทำขึ้นหน้าร้านนี่เขามีขึ้นหน้าร้านไปแล้วนี่กำลังทำ ดอกแรกเข้าไปแล้วครับสีขาวเลย แล้วก็อันนี้ขึ้นไปอันนี้หน้าร้านนี่ สวยๆกันเลยครับมีให้เลือกหลายหลากราคานะครับจะถูกจะเอาแบบหรูๆก็ได้จะเอาราคาย่อมเยาก็มีนะครับ นี่
ดอกไม้สวยๆตัดออกใหม่ๆสดๆเลยจ้า ก็ในกรุงเทพถึงหน้าบ้านเลย
อ่ะไปกันต่อครับ ที่นี่วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ ในวันวันที่สิบสามวันวาเลนไทน์สองพันยี่สิบสี่นะฮะสังเกตได้เลยว่าผู้ค้า ทุกร้านไม่ว่าจะเป็นซอยไหนทุกซอยก็จะขึ้น ช่อกุหลาบ เพื่อรองรับสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามา ซื้อดอกไม้ไปมอบให้กับคนที่รักกัน เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ สังเกตได้เลยว่าจะมีผู้คนมา เยอะมากสำหรับวันนี้ แล้วก็ผู้ค้าเองก็ขึ้นช่อกันเยอะมากสำหรับวันนี้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยครับนี่ เป็นกล่องก็มี เป็นช่อก็มีนะ
หวานเปรี้ยวอ่ะ ดูอะไรบ้าง ดูอะไรนะ ก่อนได้นะคะถามได้ค่ะ
เราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อนะครับไปเรื่อยๆนี่ นี่หลากหลาย หลากหลายเลยที่จะเลือกสรรเลือกซื้อกันได้เลย ราคาย่อมเยาก็มีราคาหรูๆก็มีนะครับ มาเลือกกันที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันด้านนู้นครับไปชมกันต่อ อันนี้จะเป็น ช่อใหญ่ๆงั้นเลยนี่ทานตะวันก็มีนี่ นี่ช่อใหญ่นี่กำลังปักกันเลยฮะนี่กำลังออเดอร์มากัน เยอะแยะเลยฮะปักกันไม่ทันเลยนะ อ่ากำลังปักนะนี่ช่อใหญ่นี่ทานตะวัน นี่ อ่าสวัสดี ท่านผู้ชมหน่อยอ่าร้านอะไรฝากได้เลยครับ
ดอกไม้สด
ติ๊กดอกไม้สดครับนี่
รักใบสีมาช่วยครับ
โอ้โหนี่เป็นไงล่ะ ทำไม่ทันเอาร้านไปสีมาช่วย นะครับ นี่ดูทานตะวันนี่สวยมาก มีช่อใหญ่ๆสั่งจองกันมาได้เลยนะครับพรุ่งนี้มารับได้เลยหรือว่ามาเอากัน วันนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้วันที่สิบสามพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้วจะมอบความรัก ให้กับคนพิเศษของคุณก็มาเลือกหาเลือกช็อปกันได้ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ที่นี่ครับมีให้เลือกกัน มากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่ ช่อโอ้ช่อนี้ สวยมากเลยเท่าไหร่ครับเนี่ย ช่อนี้เท่าไหร่
ห้าพันค่ะ
ห้าพันอันนี้ห้าพัน ราคาห้าพันก็มีราคา สองพันสามพันพันห้าสองร้อยสามร้อยก็มีฮะ สองสามร้อยก็มีแล้วแต่คุณลูกค้าพอใจ ราคาแบบไหนมีหมดนะครับ ร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อย ห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย ห้าพัน สองพันสามพันมีครบหมดครับมีให้เลือกครบหมด ครับมาดูกันที่วันนี้เราพามาเที่ยวชมกันที่ ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับในวันที่สิบสามวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้นะครับจะมอบความรักให้กับคนพิเศษของ คุณลูกค้าแต่ละท่านก็มาเลือกหาเลือกชมได้ที่ ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับวันนี้ผู้คนเข้ามาคึกคักเป็นพิเศษเลยครับ เรามีที่จอดรถ ให้ลูกค้า ได้ถึง สองพัน คันเลยทีเดียวงั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเข้ามาได้เลยนะครับมีที่จอดรถบริการ ฟรีนะครับ นะให้ลูกค้าได้ เลือกชมเลือกช็อปกันใหญ่ได้อย่างสบายใจนะครับ ทุกซอยก็จะขึ้นไปด้วย ดอกกุหลาบแน่นกันทุกซอยนะฮะแน่นกันทุกซอย ลูกค้าจะเดินซอยไหนก็มีให้เลือกฮะจะเดินซอยไหนก็มี จะเอาราคาย่อมเยาเอาราคา สูงสูงก็มีให้เลือกช็อปเลือก ซื้อหากันได้เลยนะครับ มาดูซอยนี้เนี่ยสังเกตซอยไหนก็แน่นไปด้วยผู้คนนะครับสำหรับวันนี้วันที่สิบสามวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวจะไปดูซอยนี้กันบ้าง มีให้เลือก หลายหลากสีสัน เป็นแจกันอย่างนี้ก็มีนะฮะนี่เป็นแจกัน เป็นแจกันสวยๆมอบแจกันให้กันเลยเนี่ยแจกัน นี่ มีให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียว เป็นดอกทานตะวันเป็นแจกันอย่างนี้ก็มีนะฮะนี่ นะฮะ ทุกซอยนะฮะทุกซอยจะมีขึ้นช่อ สำหรับวาเลนไทน์กันทุกซอยแล้วก็ผู้คนก็จะแน่นกันทุกซอย นะฮะไม่ว่าจะเดินซอยไหนก็ เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านโซน ห้องกระจกกันบ้าง ห้องกระจกนี่ก็เป็นของนำเข้าจาก ประเทศจีนก็มีประเทศ เนเธอร์แลนด์ก็มีประเทศ เกาหลีหรือเอกวาดอร์ก็มากัน หลายหลากประเทศนะครับโซน ห้องกระจกนี้จะมีไม้นำเข้ามาเยอะ นะฮะมีไม้นำเข้ามา ครับอันนี้ก็เป็น ทู บี Love Flower Shop นะฮะ ร้านนี้นำเข้า ส่วนใหญ่จะเป็นไม้นำเข้านะฮะ To be Love Flower Flower Shop Flower Love นะครับ Flower Shop Flower Love นะฮะ คนจะคึกคักฮะซอยนี้เป็นโซนห้องกระจกจะเป็นไม้นำเข้าซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นซอยนี้ นะ อ่านี่เขามาเลือกหาเลือกชมได้เลยครับนี่ To be Love Flower Shop นะฮะมีให้ไม้นำเข้ามา ให้ผู้ชมได้เลือกสรรเลือกช็อปกัน นะครับ ไปกันต่อ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อนี่ สังเกตนะครับร้านค้าที่นำเสนอ บรรดาแม่ค้าที่อยู่ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ก็ส่วนใหญ่จะนำเสนอขึ้นช่อกัน แทบซะส่วนใหญ่เลยนะครับนะฮะ นะ วันนี้ผู้คนจะเดินซอยซอยไหนก็จะมีผู้คนคึกคักมากมายเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ซอยนี้ก็มีคนเยอะ คนเยอะทุกซอย ไม่ว่าเราจะเดินไปซอยไหน ผู้คนก็จะ คึกคักเป็นพิเศษสำหรับวันนี้วันที่สิบสาม พรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับนะ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ อยากได้ อ่าสวัสดีครับ
เสมอ
ครับ
อันนั้นนอนได้กี่ดอก
ครับสวัสดี ท่านผู้ชมที่อยากจะได้ดอกไม้ไปมอบให้กับคนรัก ของคุณในวันวาเลนไทน์ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรียนเชิญได้ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับ เปิดทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวว่ามาเวลาไหนก็มีให้ท่านผู้ชมเลือกหาเลือกช็อปกัน เปิดทั้งคืนคนแน่นทั้งคืนนะครับสำหรับวันนี้เข้ามาได้เลย นะเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่มี สินค้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกหาเลือกช็อปกันได้ครบครันเลยทีเดียวสำหรับวันวาเลนไทน์ พรุ่งนี้ไปมอบความรักให้แก่คนรักของท่านนะครับ จะเดินซอยไหนจะเดินซอยไหนก็จะมีแต่ผู้คนคึกคักมากมายเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ อ่าก็เรียนเชิญนะครับ ท่าน ลูกค้าที่อยากได้ช่อสวยๆอยากได้ช่อหรูๆไปให้กับคนรักของท่าน ในวันพรุ่งนี้ในวันวาเลนไทน์นะครับก็เชิญได้ที่ศูนย์กลางตลาด ดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ในวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ ที่นี่ในวันที่สิบสามก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวันนะครับ ก็ผู้คนจะคึกคักมากมาย นะแล้วก็มีช่อขึ้นสวยๆให้ลูกค้าได้เลือกสรรเลือกช็อปกันมากมายเลยทีเดียวนะครับมีราคาย่อมเยาราคาร้อยบาทก็มีสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยหรือจะชอบเป็นราคาหรูๆ ห้าพันอะไรก็มีให้เลือกสรรเลือกช็อปกันนะครับมาดูที่นี่ศูนย์กลางตลาด ดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่มีให้ลูกค้าเลือกช็อปเลือกสรรกันครบครันเลยทีเดียวนะฮะ ที่จอดรถก็มีให้ลูกค้าได้ จอด จุได้ สองพัน กว่าคันเลยทีเดียวมีทั้งหมดห้าลานจอดรถ นะครับลานที่หนึ่งลานที่สองลานที่สามลานที่สี่และลานที่ห้านะครับมีอยู่รอบตลาดสามารถวนรถได้รอบตลาดเลยนะครับ นะสามารถวนรถได้รอบตลาดเลย ที่ เรียนเชิญเลยนะครับที่จะมอบ ความรักให้กับคนรักของท่านในวันพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ก็ มาเลือกช็อปเลือกหากันได้ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะครับ เมื่อเทศกาลที่ผ่านมาคือเทศกาลตรุษจีนที่นี่ก็ปรากฏว่า ตลาดแตกเลยนะครับเพราะว่าคนมากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับที่นี่ในเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมานะครับก็ วันวาเลนไทน์ในวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ คงจะเป็นเช่นเดียวกันนะครับผู้คนก็จะมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ซื้อดอกไม้ กันไปให้กับคนรักของท่าน ส่วนใหญ่จะมาที่นี่แล้วก็จะชอบครับเพราะว่าที่นี่เดินสะดวกสบายกว้างขวาง มีที่จอดรถให้ลูกค้าได้จอดกันอย่างสะดวกสบายและลูกค้าก็เลือกสรรเลือกซื้อกัน จุใจเลยทีเดียวเพราะว่ามีครบทุกสิ่งอย่างให้ลูกค้าได้เลือก หาเลือกช็อปกันนะครับ เราเดินซอยไหนก็จะมีแต่ผู้คนนะครับสังเกตไหมฮะเราเดินซอยไหน เดินซอยไหนก็จะมีแต่ผู้คนเยอะแยะซอยนี้ก็เยอะ ซอยนี้ก็เยอะเห็นไหมฮะ เต็มทุกซอยไม่ว่าจะแพนไปซอยไหนซอยนี้ก็เยอะซอยนี้ก็เยอะแน่นแน่นเลย นะก็ มากันนะครับวันพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ มาซื้อดอกไม้ให้กับคนที่รักของท่าน มอบความรัก ความ ดีๆสิ่งดีๆต่อกันในวันวาเลนไทน์ ที่นี่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่มีให้เลือกสรรเลือกหากันครบครันนะครับ นำมาฝากกันอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับที่นี่วันนี้วันที่สิบสาม สองพัน ยี่สิบสี่ ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ พรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์ขอเชิญได้ที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ครับ เก็บมาฝากกันครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ห้าร้อยค่ะ